สวัสดีครับเพื่อนๆนะวันนี้สง่ามีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสุขภาพของลูกๆหลานๆมาบอกนะครับวันนี้ใครบ้างนะที่มีลูกเด็กๆเล็กๆนะครับที่มีผดผื่นคันตามผื่นต่างๆพวกนี้ข้อพับนะข้อพับแขนขา แล้วก็ตรงไหนอีกใต้ร่มผ้านะใต้รักแร้บริเวณก้นนะประมาณเนี้ยที่เป็นผดผื่นคัน นะวันนี้สง่ามี Essential Oil ในการมาแบ่งปันกันนะครับถามว่าแสบไหมสำหรับเด็กๆต้องบอกว่าไม่ได้แสบเลยเพราะ Essential Oil เรามาจากธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้สง่ามีแนะนำตัวนี้ตัวแรกเลยสำหรับเด็กๆนะฮะเป็นตัว ที ทรี คือ ที ทรี เป็นตัวยับยั้งเรื่องราวของแบคทีเรีย นะตามข้อพับเด็กๆเวลาเหงื่อออกเขาบอกเราไม่ได้ นะบริเวณก้นที่มีความอับชื้น เวลาใส่แพมเพิร์สนานๆตัวนี้ตัวนี้ ที ทรี กลิ่นหอมละมุนไม่แสบสำหรับเด็กๆนะครับและใช้งานง่ายมากๆนะเพียงแค่หยดลงบนฝ่ามือเนี่ยแล้วก็ลูบไล้บริเวณที่ลูกน้อยคันลูบไล้บริเวณข้อพับต่างๆนะครับนี่คือตัวแรกคือ ที ทรี ใช้งานได้ปริมาณมากยิ่งขึ้นถ้าผสมกับ coconut oil ตัวนี้ อ่าเขาเรียกว่าเราเอาตัวนี้สองหยดผสมกับตัวนี้ห้าหยดเนี่ยพื้นที่บริเวณการทามันจะได้เยอะขึ้น และน้องๆหนูๆไม่แสบด้วยนะบำรุงผิวไปอีกนิดนึงบำรุงผิวไปอีกนิดนึงใช้ตัวนี้ไปควบคู่กันด้วย นะฮะลาเวนเดอร์ เพราะลาเวนเดอร์เขามีคุณสมบัติในเรื่องราวของการสมานผิวนะรอยแผลรอยเขาเรียกว่ารอยตุ่มคันนะครับตัวนี้ไปช่วยเรื่องราวของการทำให้ผิวกลืนกันนะเสมอกันเรียบเสมอกันนะครับอันเนี้ยใช้ได้กับน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆได้หมดเลยนะนี่สำหรับเด็กๆนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยใช้งานง่ายตัวเนี้ยเอาสัก สองสาม หยดหยดลงบนฝ่ามือหรือหยดลงบนพื้นผิวลูกๆหลานๆเรานะครับแล้วก็ทาวนๆๆได้เลยถ้าใส่ coconut oil ไปด้วยก็ได้ยิ่งดีนะ coconut oil ของ doTERRA เช่นเดียวกันนะครับตัวเนี้ยสามารถเพิ่มพื้นที่การทาได้เยอะเลย อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว สำหรับคนโตนอกจาก ที ทรี แล้วเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เพิ่มไปอีกตัวหนึ่ง ที ทรี ยับยั้งแบคทีเรีย ผมแนะนำตัวนี้ให้อีกตัวหนึ่งฆ่าเชื้อรา ฆ่าเชื้อรานะครับใครที่เป็นคนโตขึ้นมาหน่อยอันนี้จะมีความร้อนนิดหนึ่งนะความร้อนนิดหนึ่งเหมาะสำหรับคนโตนะครับทาบริเวณข้อพับนะใต้รักแร้ จุดต่างๆที่มันมีผดผื่นคันสามารถใช้ตัวนี้นะตัวนี้เชื้อฆ่าเชื้อรานะครับเป็นพวกไวรัสอะไรต่างๆตัวนี้ฆ่าแบคทีเรียนะสามารถใช้งานได้ดีด้วยนะผมเองใช้กับหลานนะครับสำหรับ ที ทรี เนี่ย ที ทรี กับลาเวนเดอร์เนี่ยใช้กับหลานได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันไม่แสบไม่คันไม่ร้อนด้วยและมันสมานผิว และโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีผิวที่เสมอเรียบเนียนไม่เป็นด่าง ไม่เป็นจุดต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นวันนี้มาบอกกันนิดเดียวนะใช้ให้ดีๆกับลูกหลานเรานะดูแลตั้งแต่ผิวลูกหลานยังเป็นเด็กๆนะเนี่ยเอาตัวนี้ไปใช้นะ Lavender Tea Tree แล้วก็ Coconut Oil นะครับวันนี้มาบอกกันเพียงเท่านี้ ถ้าเป็นคนโตเพิ่มอย่าลืม On Guard เข้าไปอีกหนึ่งตัวนะครับคลิปนี้สั้นๆไว้เท่านี้นะครับใครมีลูกมีหลานส่งต่อบอกกันนะครับถ้าชอบถูกใจก็กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เดี๋ยวจะได้มาบอกมาต่อเรื่องราวของ Essential Oil อีกหลายๆตัว ต้องบอกว่าอีกหลายๆตัวที่จะมาเล่าให้กันฟังในโอกาสต่อไป นะครับวันนี้ไว้ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้สวัสดีนะครับดูแลรักษาสุขภาพลูกหลานกันด้วยครับสวัสดีครับ